สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ก็ยังคงอยู่ที่ Geiranger ก็เป็นวิดีโอต่อจากวิดีโอที่แล้วนะคะ อ้อ ลืมบอกไป ที่เนี่ย ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกนะคะ เมื่อปี 2005 คือเป็นสถานที่สวยงามมหัศจรรย์ล้ำลึกมาก ใครเห็นก็ชอบ ตรึงตราตรึงใจ มันสวยจริงๆนะคะ วันนี้เราจะไปช้อปปิ้ง สาวๆหลายคนก็อาจจะชอบ เจ๊เนี่ยชอบมาก แต่บางครั้งก็ได้แต่ดูนะคะ ไม่มีตังค์หรอก ก็ซื้อได้เล็กน้อยนะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบอนุรักษ์ ให้ดูแบบว่าขลังๆโบราณนิดนึงนะคะ ดูแบบธรรมชาติสมัยเก่านะคะ ก็เขาจะทำเป็นร้านเล็กๆ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็เดินเข้าไปดูส่วนใหญ่ก็จะขายแบบพวกของที่ระลึกของนักท่องเที่ยว เสื้อผ้าก็มี แม่เหล็กติดตู้เย็น แก้ว เครื่องประดับ ติดธงชาตินอร์เวย์ด้วย กลัวเขาไม่รู้ว่าที่นี่นะคะ คือนอร์เวย์ ดอกไม้สวย ช่วงหน้าร้อนนะคะ คนส่วนใหญ่ก็อยากจะมีอะไรสวยงามดูก็ปลูกดอกไม้ละกัน เป็นร้านขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋าของผู้หญิงนะคะ มีคนมาซื้อหรือเปล่า ดูเฉยๆเหมือนกันมั้ง มีตังค์ไหมล่ะ ก็เดินดูไปตามถนนตลอดทางนะคะ คนก็มีเรื่อยๆ ช่วงหน้าร้อนค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะดูเก่าๆนิดนึงนะคะ ดูแบบว่า นี่ก็เป็นชื่อป้ายของเขานะคะ ทุกร้านก็เปิดเกือบหมดนะคะ มีบางร้านก็อาจจะไม่เปิด แต่อาจจะเปิดช้าหน่อยนะคะ สามารถที่จะนั่งทานกาแฟ ชาขนม นั่งตากแดดนะคะ ฝรั่งชอบ แต่เจ๊ไม่ชอบหรอก เจ๊ร้อน เจ๊ไม่ค่อยชอบแดด เรียนภาษานอร์เวย์ต่อเลยค่ะ
Folk går på gata. Folk går på gata. Folk går på gata.
ผู้คนเดินไปตามถนน
Kunder sitter og drikker kaffe. Kunder sitter og drikker kaffe. Kunder sitter og drikker kaffe.
ลูกค้านั่งดื่มกาแฟ
De sitter i sola. De sitter i sola. De sitter i sola.
พวกเขานั่งกลางแดด
De får D-vitamin gjennom huden. De får D-vitamin gjennom huden. De får D-vitamin gjennom huden.
พวกเขาได้รับวิตามินดีผ่านทางผิวหนัง
De fleste butikker er åpne. De fleste butikker er åpne. De fleste butikker er åpne.
ร้านค้าส่วนใหญ่เปิดให้บริการ
Kunder kjøper klær og sko. Kunder kjøper klær og sko. Kunder kjøper klær og sko.
ลูกค้าซื้อเสื้อผ้าและรองเท้า
Prisene er ganske høye. Prisene er ganske høye. Prisene er ganske høye.
ราคาค่อนข้างสูง
Kunder og selger snakker sammen. Kunder og selger snakker sammen. Kunder og selger snakker sammen.
ลูกค้าและพนักงานขายคุยกัน
Mange planter blomster om sommeren. Mange planter blomster om sommeren. Mange planter blomster om sommeren.
คนจำนวนมากปลูกดอกไม้ในฤดูร้อน
Noen blomster dør om vinteren. Noen blomster dør om vinteren. Noen blomster dør om vinteren.
ดอกไม้บางชนิดตายในฤดูหนาว